สวยมาก ใครรู้ไหมคะว่าเรารู้จักได้ยังไง ตัวที่แบบบานพร้อมให้แมลงมาตอม ที่ฉันได้วัคซีนของโมเดอร์นาแล้วจ้า วันพ่อปิกนิกกันอย่างเงี้ยเหรอสองคน โอ้รักแต่ดีมาก โอ้โหเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีทุกคนปีโป้เองนะใน channel pipo diy นะจ๊ะ และนี่ก็คือแดเนียล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้แดเนียลสวัสดีครับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป baby vlog กัน ตอนนี้แดเนียลสิบ เดือนกว่าแล้ว โอ้โหสิบเดือนกว่าแล้วเหรอ ใช่ อีกไม่กี่เดือนแดเนียลก็จะครบหนึ่งปีแล้ว เร็วมากเลย โอ้โหคลิปนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าใกล้งานแต่งพี่สาวปีโป้แล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บของไปนอนบ้านพี่สาวด้วยอุ้ยยังไม่ได้แนะนำเพื่อนใหม่แดเนียลเลยอะทุกคนทาดานี่เลยจ้ะเพื่อนใหม่ของแดเนียลก็คือเครื่องฟอกอากาศของ Electrolux นั่นเองทุกคนบอกเลยว่าแดเนียลชอบมาก <laughs> ชอบมากชอบเล่นมาก บ้านไหนที่มีเด็กนะปีโป้แนะนำเครื่องฟอกอากาศ Electrolux ตัวนี้เลย เพราะว่ามันมีปุ่มล็อกสำหรับเด็ก และที่สำคัญนะ ใครที่ชอบแต่งบ้านสไตล์เท่ๆสไตล์ loft ก็แนะนำเครื่องฟอกอากาศของ Electrolux รุ่นนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย ชื่อรุ่นว่า Flow series เอฟ เอ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม บี แอล นะทุกคน ปีโป้จะบอกว่าปีโป้เป็นคนที่ชอบใช้เครื่องไฟฟ้าของ Electrolux มาก เพราะว่ามันทนแล้วมันอึดมาก เครื่องซักผ้าที่บ้านปีโป้ใช้มาสิบปีแล้วทุกคนก็คือยังไม่พังจากน้ำท่วมไม่รู้กี่รอบก็คือทนอึดมาก แล้วก็แบรนด์ Electrolux เนี่ยเป็นแบรนด์พรีเมียมจากสวีเดนนะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องของความทนทานความใช้งานดีเนี่ยต้องยกให้เขาเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ปีโป้จะมาพูดถึงเครื่องฟอกอากาศตัวใหม่ตัวนี้ที่ทางเราเพิ่งสอยมานะจ๊ะอ่ะตอนนี้แดเนียลหลับแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเครื่องฟอกอากาศของ Electrolux รุ่นนี้ที่ปีโป้ได้มาใหม่นะจ๊ะ บอกตามตรงเลยนะ อันเนี้ยโดนป้ายยามาจากน้องอาชิอีกทีหนึ่ง เพราะว่าปีโป้ดูช่องน้องอาชิเขาพา room tour ออฟฟิศใหม่ แล้วน้องเขาใช้เครื่องฟอกอากาศของ Electrolux รุ่นนี้เลยทุกคนทางเราเห็นแล้วก็คือสอยตามจ้ะโดนป้ายยามาเต็มๆเลย แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบการกรองด้วยระบบการกรอง ห้า ขั้นตอน พร้อมหลอด ยู วี ซี ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เราได้สัมผัสอากาศที่สะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยสดชื่นมั่นใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อโรค คือสามารถฟอกอากาศแล้วก็ดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆ แล้วก็เชื้อโรคที่อยู่ในอากาศได้ด้วยการกรอง ห้า ขั้นตอน ผ่านแผ่นการกรอง เอช อี พี เอ สิบสาม พร้อมสารเคลือบ Anti Bacteria Coating สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถดักจับฝุ่นผงขนาดเล็กที่สุดได้ถึง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เพราะฉะนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังจะมาถึงก็ไม่ต้องกังวลเลยจ้ะ รวมถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย เพราะมีตัวกรองอย่าง Activate Carbon ชุดกรองแนวตั้งครอบคลุม สามร้อยหกสิบ องศา สร้างการหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์ภายในห้องได้อย่างทั่วถึง มีไฟแจ้งเตือนเพื่อเปลี่ยนแผ่นกรอง มีปุ่มล็อกป้องกันอันตรายจากการใช้งานของเด็ก พร้อมสะดวกกับการปรับ Auto Mode และ Sleep Mode ทำงานอย่างไร้เสียงรบกวนขณะนอนหลับ ใช้งานง่ายและก็สะดวกสบายผ่านระบบสัมผัส แสดงผลแบบ แอล อี ดี เริ่มต้นเปิดเครื่อง เซ็นเซอร์จะวัดค่าฝุ่นแบบเรียลไทม์ จะทำงานโชว์ค่าฝุ่นให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยฝุ่นในห้องเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญผ่านมาตรฐานกำจัดสารก่อภูมิแพ้ อี ซี เอ อาร์ เอฟ สำหรับเครื่องฟอกอากาศ Electrolux รุ่นนี้นะก็เหมาะสำหรับห้องที่มีขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งก็เหมาะกับห้องปีโป้มากๆ แล้วเวลาปีโป้ใช้งานนะปีโป้ก็จะเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ปีโป้จะต้องทำอาหารแดเนียลเพื่อที่จะแพ็คไปบ้านพี่สาวปีโป้นะ ก็ตอนนี้ทำเป็นซุปมันฝรั่งไก่ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ทำกับข้าว ของแดเนียล เหนื่อยมากเพิ่งแพ็คของเสร็จนะจ๊ะ แล้วก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป บ้านพ่อปีโป้กันก็คือบ้านพี่สาวปีโป้นี่แหละ เพราะว่าอีก สองสามวันก็คืองานแต่งพี่สาวแล้วนะจ๊ะ เราก็จะต้องไปเตรียมตัวไปจัดสถานที่ ดึกมากทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะพาแดเนียลนอนบนรถเลย แล้วก็ไปเจอกัน วันพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันเนาะที่บ้านพ่อปีโป้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ good night จ้ะ
เอ๊ให้ตาป้อนข้าวเนาะ
เรายังไม่รู้เลยเขาขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ้ำ
เนี่ยกินเองด้วยคำนึงเร็ว
อ่า
อ้ำเลย
อ่ะโชว์ตะอ้ำโชว์หน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
อ้ำ
แต่ถ้าไม่เอาเลยมันก็น่าจะถูกลงมาเกือบครึ่งใช่ไหม
อ้ำ ตาบอกตามองไม่เห็นปาก
เอาแผ่น top ก็ห้าพันแล้วใช่ไหม
อ้า
อ้ำ
มอุ้ยกินเก่งจังเลย
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแผ่น top ถ้าเกิดผมเอาเป็นหินเนี่ยคุยแรกถูก
อ๋อป้อนสลับกันป้อน ทำไมตองป้อนแล้วไม่กินอ่ะ
ทำไมมีคนลุมใหญ่เลยอะ
อืม
นางช้อนใหญ่ไหมเอาเอาลองช้อนใหญ่ไหม
มันจะ
แดเนียล
รอถึงตลอด
เป็นยังไง
อะไรนะพี่รอถึง
เออ
เออ
ต้องต้องเอายัดเข้าไป
เล่นดนตรี
ชอบ
อืม
เป็นนักดนตรีแน่นอน
นี่กำลังร้องเพลงอยู่นะ
<laughs>
ครับแดเนียลวันนี้งานแต่งป้าปอพร้อมไหมลูก เดี๋ยวต้องโกนผมไฟนะ โกนผมไฟนะ Hello morning ทุกคนวันนี้เป็นวันงานแต่งของพี่สาวปีโป้นะทุกคนวันนี้คือความแบบวุ่นวายมากจ้า ให้นมลูกเรียบร้อยแล้วก็ให้ข้าวแล้วเดี๋ยวต้องทำ ภารกิจอีกเยอะแยะมากนะจ๊ะแดเนียลเพราะเดี๋ยววันนี้แดเนียลจะต้องมีการ คลิปผมไฟเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออก็เดี๋ยวถ้าปีโป้มีเวลาเก็บภาพก็จะจะเก็บภาพให้ดูนะจ๊ะ อ่า อะค่ะ เงี้ย
โวยวายแล้วโว้ยโวยวายแล้วโว้ย
เอ๊ะ
เห็นหน้าหนูอ่ะ
อืม
เล่นน้ำเล่นน้ำ หาแล้ว
สวยมาก สวยมากจ้าโอ้โห สวยมาก
พี่พี่น้องกลายเป็นเพื่อน
อ่า
จากเพื่อนแม่งกลายเป็นครอบครัว
เออ
หลายๆ เหตุการณ์ที่ทั้งสุขและทุกข์ที่พี่แจ็คดูแลปอได้อย่างดี
เอาขอเสียงปรบมือให้กับน้องแดเนียลด้วยนะจ๊ะ
พูดคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ก็พูดในนามโอ้ยอยากมองตา ปีกับปอเป็นพี่น้องที่ตบตีกันมาตลอดตั้งแต่เด็กต้องบอกว่าเป็นพี่น้องตบตีกันจริงๆเพราะว่าเราแย่งกันที่จะเป็นลูกคนเดียว อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
แต่หนูมาที่หลังอะลูก
แต่เราอยากเป็นลูกคนเดียว
อ่ะแล้วปอล่ะ
ปอก็อยากเป็นลูกคนเดียว ก็เลยมีการตบตีกันแต่การตบตีนั้นอ่ะมันเป็นเป็นบ้าเป็นรักกันมาก ปิดด้วยเสียงหัวเราะ เออเป็นด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะปีกับปอเป็นพี่น้องที่แตกต่างกันมากๆเลย ถ้าดูจากภายนอกก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าปีจะสวยกว่า พี่ปอเป็นคนที่เก่งมากๆเก่งทุกเรื่องเก่งแม่งทุกเรื่องเรียนก็เรียนได้ที่หนึ่งตลอดส่วนปีก็ได้ที่สุดท้ายตลอดแต่เราไม่เคยรู้สึกเปรียบเทียบกันเลยเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันเจ๋งฉันสอบได้ที่เลขเยอะกว่า คือมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันมากแต่ความแตกต่างเนี้ย มันทำให้เราแบบ แบบ เออรักกันอะแล้วก็ต้องบอกว่าที่ปีเป็นปีทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีพี่ปอคอยตบหัว <laughs> ไม่ใช่คอย support ตั้งแต่เด็กๆเลยเอ่อตั้งแต่สมัยเรียนปีเป็นคนเรียนไม่เก่งเลยเอาจริงๆทุกวันนี้ที่มีปีทุกวันนี้ ก็เพราะพี่ปอคอยเก็บหนังสือเรียนให้ หนังสือการบ้าน หนังสือชี้ต่างๆที่เรียนจบมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่า ความเก่งของพี่ปอที่คอย support น้องและดันน้องตลอดเวลาพูดถึงพี่แจ็คกันบ้างดีกว่าพี่แจ็คเนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากๆเพราะว่าครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในห้องคลอดคือปีโป้คลอดลูกแบบว่าฉุกเฉินน่ะแล้ววันนั้นพี่ปอต้องรีบมาหาที่ห้องที่ห้องคลอดแล้วพี่ปอไม่ได้บอกว่าจะพาผู้มาด้วยเพราะเราก็ไม่รู้พี่ปอมีแฟนหรืออะไรเงี้ยอยู่ดีโผล่เข้ามาในห้องคลอดแล้วก็แบบผู้ชายผมยาวเข้ามาลูกกูออกมาเลยจ้ะ
แดเนียลออกมาวันนี้ได้เพราะพี่แจ๊คเลย
ครอบครัวเราอะทั้งปีโป้เจมแล้วก็แดเนียลเลยผูกพันกับพี่แจ็คแบบแบบผูกพันไปเลยอะเพราะว่า
อินไซต์มาก
เห็นกันไปหมดแล้ว เขาเป็นคนที่เนียนมากพี่แจ็คเข้ามาในครอบครัวเราโดยที่เพื่อนๆไม่รู้เลยว่าเป็นแฟนพี่ปอเพื่อนๆคิดว่าเป็นญาติ ขอบคุณที่ทำให้พี่ปอเป็นคนที่ดีขึ้นมากๆทั้งๆที่เขาดีอยู่แล้ว ตอนนี้เหมือนฟ้าเปิดไม่ เหมือนฟ้าเปิดเหมือนดอกบัวที่แบบบานพร้อมให้แมลงมาตอม ได้ปะได้
ทั้งคู่อ่ะมีความสุขแล้วก็มีชีวิตคู่ที่ราบรื่นจับมือกันไปประคองกันไปไม่ว่าจะยามทุกข์ก็ขอให้ทุกข์ด้วยกันยามสุขก็ขอให้สุขด้วยกันแล้วก็จับมือกันไว้แน่นๆเออรักมากนะเว้ย
เสียงปรบมือให้กับปีโป้หน่อยจ้า น้องสาวคนเดียวกับพี่ปอ
ส่วนในวันนี้ก็อยากจะไม่เห็นว่าก็บอกกันทุกวันอยู่แหละ ก็รู้ก็รักนะคะ
เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนคุยกับ ตัวเองที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยว่ารักมากครับรักมาก
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
สวัสดีนะทุกคนก็จะบอกว่าเมื่อคืนก็มีการภาพตัดใดๆก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้เลยเพราะว่ามันสนุกแล้วก็เมามันมากๆเราอยากอยู่กับ moment ที่มันแบบว่าเฮ้ยสนุกสนานเพราะว่าตั้งแต่โควิดเราไม่เคยสนุกสนานขนาดนี้มาก่อนแล้วก็นี่จะมามาแนะนำบ้านที่จัดงานนะจ๊ะก็คือ <laughs> นี่ที่จัดงานก็คือร้านชื่ออะไรวะ twenty-four
Twenty Friday.
Twenty Friday นี่รามอินทราซอยเก้านะจ๊ะถ้าเกิดใครอยากจะมาจัดงานได้ๆคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหรือแบบว่ามานั่งกินกาแฟก็มานั่งได้ที่ร้าน Twenty Friday เด้อแล้วก็นั่นแหละทุกคนเมื่อวานคือภาพตัดมากสนุกสนานมากแล้วคือวันนี้เราก็เลยมา เก็บกวาดเก็บของนี่คือคู่บ่าวสาว นี่คือคู่บ่าวสาว ดูดิโคตรเหมือนกันเลยอะคู่บ่าวสาวอะทำไมสไตล์เดียวกันอย่างเงี้ยและนี่ก็คือคู่บ่าวสาว ที่สไตล์เดียวกันมากเลยจ้า วันนี้ฉันได้วัคซีนของโมเดอร์นาแล้วจ้า ถ้าไม่ได้เพื่อนทำให้ฉันก็คงไม่ได้วัคซีนนี้นะจ้า <laughs> ความโบเบ้ของฉัน ต้องให้เพื่อนทำให้จ้า พร้อมกับโอนเงินให้จ้า Morning วันนี้จะเป็นวันที่ปีโป้จะไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสามนะทุกคน วันนี้คือตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่ามันเป็นเข็มสามที่แบบ เป็นโมเดอร์นาทุกคนนี่คือมาถึงโรงพยาบาลพระรามเก้าแล้ว เรากำลังจะต่อคิวฉีด เอ่อโมเดอร์นานะจ๊ะมีความตื่นเต้นจ้า ตอนนี้ก็คืออยู่โรงพยาบาลพระรามเก้าแล้วนะจ๊ะนี่จ้ะ
แน่นอน ใช่ค่ะ เพราะว่าคนละแบบ อันนั้นเป็นเชื้อตายนี่เป็นเชื้อเป็นอาการข้างเคียงอาจจะเยอะกว่า
แม่แม่ หนูกลัว
แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เกิดขึ้นไม่นานวันสองวันก็หายนะคะคุณผู้หญิง
อ๋อ
ท้องนะ รู้สึกหน่อยนะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเดินวัคซีนค่ะ เดี๋ยวเดินช้าๆให้นะคะ
อุ้ยพี่เขามือเบามากจ้านี่หนูเป็นคนกลัวเข็มมากอะเนี่ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะรอดูอาการ สิบห้า นาทีนะจ๊ะตอนนี้ก็คือแขนหนักไปแล้วแล้วก็มีการบอกว่าสั่นๆนิดนึงทุกคนเพราะว่าปีโป้เป็น panic นะโอเค กลับมาถึงคอนโดแล้วนะแล้วก็เอ่อลูกยังไม่ตื่นนะจ๊ะเพราะว่าไปฉีดคือไวมากทุกคนก็เดี๋ยวปีโป้จะสั่งข้าวมากินแล้วก็ตอนนี้อาการก็คือ ง่วงมาก <laughs> ไม่รู้ทุกครั้งที่ฉีดวัคซีนคือจะง่วงไม่รู้ทำไม อ๋อโอเคทุกคนขอไปสั่งข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอาการอะไรยังไงจะมาอัปเดตนะจ้า ง่วง Morning เช้านี้นะทุกคนแดเนียลสวัสดีทุกคนหรือยังเนี่ยฮะอยู่ดีก็โผล่มาสวัสดีหรือยังครับ แดเนียลสวัสดีหรือยังครับ ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นดีโอเคเดี๋ยววันนี้ปีโป้จะมาอัปเดตการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสามของปีโป้นะทุกคนอาการมีแค่อย่างเดียวเลยก็แค่ปวดแขนข้างที่ปวดเอ๊ะเขาเรียกว่าไงนะปวดแขนข้างที่ฉีดวัคซีนมีแค่ปวดแขนอย่างเดียวทุกคนนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยไม่มีไข้ไม่เป็นอะไรเป็นแค่ปวดแขนปวดแบบแต่ปวดมากหน่อยนะปวดเหมือนเสียแขนไปข้างนึงเลยอะทำอะไรไม่ได้ไปเลยอะข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเออนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรแล้วก็ <laughs> แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวนี้อะไร <laughs> ตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรเป็นอะไรลูก <laughs> ตัวนี้เป็นอะไรลูก อารมณ์ดีเลยลูกอารมณ์ดีแต่เช้าเลยเออปีโป้จะมาอัปเดตนี่ด้วยเครื่องฟอกอากาศ Electrolux ที่ปีโป้ใช้คือปีโป้หลังจากที่ใช้เครื่องฟอกอากาศ Electrolux มาทุกคน คือปีโป้ใช้ในห้องนอนด้วยใช่ไหมคือปกติอะปีโป้อะเป็นภูมิแพ้จะมีน้ำมูกจะจามทุกเช้าเลยแต่ตั้งแต่ใช้เครื่องฟอกอากาศ Electrolux ตัวเนี้ยเฮ้ยทุกคนคือปีโป้ไม่จามไม่มีน้ำมูกเลยอะและแดเนียลก็ดูดิอารมณ์ดีแต่เช้าคือปกติเขาจะแบบเขาจะลองและตื่นเช้ามาเขาจะแบบแว่แว่แว่ใส่อะไรเงี้ยนี่คือแบบ เออเฮ้ยอันนี้ work จริงๆอันนี้คือสารภาพว่าใช้เองจริงๆแล้วแบบเออมัน happy ได้ผลก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะจ๊ะสำหรับใครที่เป็นแบบสายภูมิแพ้หรือบ้านไหนโอ้ หรือบ้านไหนที่มีลูกมีลูกเล็กแบบโป้นะแนะนำเลยจ้ะเห็นไหมดูเดเนียลดิดูเดเนียลดิทำไมสดใสขนาดนี้ครับลูก นอนอิ่มเหรอ นอนเต็มอิ่มเหรอ เออปีโป้จะมาอัปเดตอาการนอนของแดเนียลด้วย คือ <laughs> จะกินแม่ คือช่วงเนี้ยแดเนียลอ่า สิบเดือนกว่าใช่ไหม เขานอนยาวตอนกลางคืนอะนอนยาวสิบสองชั่วโมงเลย บางวันก็สิบชั่วโมง สิบถึงสิบสองชั่วโมง ไม่มีตื่นกลางดึกก็คือรวดเดียวเลยสิบชั่วโมง ส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็จะเหลือเหลือวันละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงบ้างแล้วแต่ เออ แต่เขานอนยาวขึ้น แม่ก็มีกิจกรรมทำเยอะขึ้นจ้า กิจกรรมของแม่ก็คืออะไรคะ ดู Netflix <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาแดเนียลไปซื้อของขวัญด้วย เราจะต้องไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสกันเพิ่ม เพราะว่าเราต้องซื้อให้หลายคนมากเลยอะเออ แล้วมันก็ใกล้แล้วไง โอเคอะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปช้อปปิ้งกันนะแดเนียล โอเคไหม ไปช้อปปิ้งกัน <gasps> ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้มาโผล่ที่เซ็นทรัลพระรามสามนะ พาแดเนียลมาด้วย นี่ <laughs> วันนี้วันหยุดห้างเงียบมาก รู้สึกดีมากเลย ก็เลยมาช้อปปิ้งเบาๆ เพื่อที่จะหาของขวัญเพิ่ม นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องซื้อของขวัญให้แบบหลายคนมาก โอเค ไปช้อปปิ้งด้วยกันนะจ๊ะ
นะครับ ตรงแผนกเด็กก็มี
ก็
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เจอเลย
อืม ชอบไหมลูก สรุปปีโป้ซื้อไปแล้ว ก็คืออันนี้ <laughs> ซื้อให้แดเนียลแล้วก็ปีโป้จะเล่นเองด้วยแหละ <laughs> ได้ของขวัญคริสต์มาสครบเลยนะคะนะได้ครบเลยนะคะ แดเนียลอยู่ไหนนะ แดเนียลอยู่ไหนนะ <laughs> แดเนียลอยู่ไหนนะ แดเนียลอยู่ไหนนะ Morning เช้าวันนี้เราออกมาปิกนิกกันอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาป้อนข้าวแดเนียลที่เรามาปิกนิกในครั้งนี้นะจ๊ะ เฮ้ อากาศดีมาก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 อยากให้เมืองไทยอากาศแบบนี้ไปตลอดทั้งปีเลยแดเนียลจะได้ happy เราจะได้ออกมาข้างนอกกันบ่อยๆเนาะ เนาะ มาแล้ว ว้าว วันนี้แดดดีมากเลยมาปิกนิก เอามาปิกนิก ปิกนิกไหม อ่า อากาศดีมากเลยครับ ชอบไหมแดเนียลชอบปิกนิกไหม ชอบปิกนิกไหม ฮัลโหล ตอนนี้เรามาปิกนิกกันที่ริมสระน้ำที่คอนโดนะทุกคน ดูแดเนียลดิ แดเนียลสนุกมาก เพราะว่าวันนี้อากาศดีมาก อากาศแบบเย็นสบายมาก เราก็เลยออกมาปิกนิกกัน <laughs> ให้ดูแดเนียลดิ happy สุด โอ้รักแต่ดีมาก โอ้โห เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย ฮะ รักอะไร รักอะไรขนาดนั้น นักแต่ดีอะไร <laughs> ดึงหู โอ้ โอ้โห สนุกใหญ่เลยนะ โอ้โห อันนี้เอาเปียกแล้ว โอ้โห โอ้โห ต่อมแต้มต่อมแต้ม ต่อมแต้มต่อมแต้ม ต่อมแต้มไหม <laughs> แต่นี้หนาวไหม <laughs> แดเนียลหนาวไหมลูก โอ้โห ทาดา ตอนนี้วาร์ปมาที่บ้านพ่อเพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อนะจ๊ะก็เลยพาแดเนียลมาหาตานะ แล้วก็วันนี้วันพ่อนี่ต้องต้องฉันต้องกราบไหว้คุณพ่อคนนี้ไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นั่งปิกนิกกันตรงนี้หน้าบ้าน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราขอปิกนิกก่อนเฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูว่าแดเนียลอยู่กับใคร แดเนียลอยู่กับพี่เลี้ยงชาว
ตีชอบมากหน้าแบบว่า
กะเหรี่ยง เพิ่งลงมาจากดอย
มันมาเลี้ยงดูแดเนียล
ใครอ๋อ ไอ้ฝ้าย
ให้ให้เยอะมากแบบ
ปิกนิกเหรอ ปิกนิกกันแบบนี้เหรอ หืม วันพ่อปิกนิกกันอย่างเงี้ยเหรอสองคน ปิกนิกกันสองคนเหรอ หืม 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 สนุกไหม สนุกปะ แชร์ได้เป็นวิดีโอจ้า ไอ้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้
เอ้ยยังไม่หยุด
เป็นวิดีโอนะ โอเค
โอเค
เก่งมาก
ไปแล้วพ่อสวัสดีนะวันพ่อ
โอเคสวัสดีลูก
อันนี้อะไรอะ อายุเท่าไหร่นะพ่อ
ไม่รู้
หกสิบเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสาม
พ่อเจมเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบเก้าไม่ใช่เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ใช่พ่อเจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสี่
ไม่
เอ้า แต่จะพ่อเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสอง เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามย่าง
อ๋อพ่อกำลังจะเจ็ดสิบสาม
อาเจมอ่อนกว่าพ่อ
ประมาณ
เออ พ่อพี่แจ๊คเท่าไหร่
หก
อ่อนกว่า
อืม
อ่อนกว่าพ่อ
แล้วยังเขาบอกว่าหก
น่าจะน่าจะกำลังจะเจ็ดสิบน่าจะปีนี้แหละมั้ง
อ้าวเหรอ
หกสิบหกสิบกว่านี่แหละ
แปด
เห็นก็บอก มีก็บอก พ่อแจ็คก็เท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่นี่
แปดสิบเก้าแล้วมา
เนี่ยคนที่ยังเขาบอก เขาถามพ่อเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเขาบอกพ่อจะเบาหกสิบ
ถูกไหม
คนคนเลย
คนที่ที่ผู้อาวุโส
หกสิบเก้า
อ๋อเหรอหกสิบเก้า
อ่าหกสิบเก้า
อ๋อพ่อเจมหกสิบเก้าพ่อเจ็ดสิบสามแล้ว
อ่า
ไปนะคะ ไป ไปแล้วจ้า bye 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 นี่เจ้าสาวป้ายแดงนะจ๊ะเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวผู้บ่าว <laughs> อ้ายอ้าย